อาหารเสริมอะค่ะ ว่าลองทานอาหารเสริมดูว่าจะดีไหมอะไร ก็เลยลองทานดูค่ะ ก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ จนมากระปุกที่สามที่สี่เห็นผลมากค่ะ ลองต่อไปอีก ไม่เพลียไม่อะไรเลยอะค่ะ วันหนึ่งอะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาจ่ายตลาด หิ้วกับข้าว หิ้วอะไรเป็นถุงกระสอบอะค่ะ ถุงกระสอบขึ้นมาก็ทำงานบ้านต่อ ทำอาหารทุกวันนะคะ อาหารเสริมตัวนี้ไม่มีอาการเจ็บเข่า แบบหรือว่านานๆมันจะมีแป๊บมาครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้ค่ะ แต่ก็ทานไปเรื่อยๆอะค่ะ อาหารเสริมตัวนี้อะค่ะ
โอ้โห คุณบุญมีอาชีพแม่บ้าน ถือของหนักได้สบาย เคล็ดลับของคุณพ่อบ้านจะนำไปใช้ได้เลยครับ
ช่อง สิบสาม สยามไทย ขอแนะนำวันครอปผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระดูกจระเข้ส่วนประกอบสำคัญใน หนึ่ง เม็ด ห้าร้อย มิลลิกรัม ประกอบด้วยกระดูกจระเข้ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิกรัม กัมอาราบิก ห้าสิบจุดศูนย์ มิลลิกรัม แมกนีเซียมสเตเรต สองจุดห้า มิลลิกรัม รับประทานวันละ สองถึงสาม เม็ดก่อนนอน ทุกย่างก้าว ก้าวไปกับวันครบ
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting.
ครับกลับเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชนนะครับ สิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ในเวลานี้ก็คือ ความมั่นคงระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงมาสู่ความมั่นคงภายในประเทศ ส่งผลต่อการกำหนดท่าทีของรัฐบาลไทยต่อนานาอารยประเทศ ปัจจัยต่างๆที่เป็นผลไม่ว่าจะเป็นการศึกษากรณีการแยกประเทศขอแยกประเทศของสก๊อตแลนด์ หรือกรณีที่รัสเซีย จะมาทำ เอฟ ที เอ กับประเทศไทยก็ส่งผลต่อสถานการณ์ที่เรามองเห็นว่าสถานการณ์โลกที่มีการถ่วงดุลอำนาจกันมีลักษณะแบบไหน แต่อย่างไรก็ตามการที่รัฐบาลไทยอยู่ในภาวะที่ต้อง ประคองตัวเองแล้วก็ปกป้องตัวเองในเวลาเดียวกันก็ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อของ ประเทศมหาอำนาจ เวลานี้ภาคใต้ของประเทศไทย ก็มีข่าวจากคุณถวิลเปลี่ยนศรี ว่าจะมีการคุยสันติภาพกับแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมลายูหรือ บี อาร์ เอ็น โดยรัฐบาลมาเลเซีย จะเป็นผู้สนับสนุนในฐานะผู้อำนวยความสะดวก เวลานี้ในแง่ของประเทศไทยท่าทีรัฐบาลไทยต่อผู้ที่ก่อเหตุ มันไม่เหมือนกับรัสเซียไม่เหมือนกับทางอเมริกา ที่อเมริกามองทางไอซิสเป็นพวก ก่อการร้ายหรือปีศาจที่จะต้องกำจัด ท่าทีทั้งสองรูปแบบนี้ มีความเหมือนแตกต่างกันยังไงครับ
ครับ คือเราเนี่ยบางทีเราเราเป๋ไปนะเราโดนผู้ร้าย
ครับ
หลอกให้เชื่อว่าคนในสามจังหวัดต้องการแบ่งแยกดินแดน
ครับ
ที่จริงไม่ใช่นะผู้ร้ายมันโกหก มันทำให้เราคิดอย่างนั้น คนส่วนใหญ่ในสามจังหวัดหรือห้าจังหวัดภาคใต้เขาไม่ได้ต้องการแบ่งแยกดินแดนครับ
ครับ
มีไอ้ผู้ร้ายบ้าๆบอๆไม่กี่คนกระจุกนิดนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นเงื่อนไขแล้วก็อ้างไป
ครับ
พอพูดไปพูดมา เอาอีกคนบางคนก็เชื่อ แม้แต่ข้าราชการบางคนก็เชื่อนะครับ โดนผู้ร้ายมันหลอกว่าคนภาคใต้อยากให้แบ่งแยกดินแดนทำไมไม่แบ่งให้มันไป หรือว่ามีบางคนเนี่ยหลงไปพูดเรื่องเขตปกครองพิเศษ
ครับ
เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย ซึ่งพวกนั้นถูกหลอกทั้งนั้นแหละครับ ประการแรกอย่างที่เรียนแล้ว คนในสามจังหวัดภาคใต้เขาไม่ได้ต้องการแบ่งแยกดินแดน มันเหตุผลที่ผู้ร้ายมันยกขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วถ้าหากบอกว่าเอ่อถ้าต้องการปกครองก็ปกครองตนเองก็ปกครองไปยกตัวอย่างเมืองพัทยาหรือกรุงเทพกทมเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่เหมือนกัน เพราะว่ากทมก็ดีเมืองพัทยาก็ดีเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความรุนแรง แต่ในสามจังหวัดภาคใต้ผู้ร้ายมันใช้ความแรงมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมมันถึงต้องใช้ความรุนแรงล่ะ เพราะความรุนแรงมันทำให้เห็นชัดเห็นเป็นภาพใหญ่โต คือภาพเนี่ยเป็นภาพลวงตา ไอ้การระเบิดถนนวางระเบิดรถไฟบ้างยิงตู้รถไฟยิงเด็กยิงพระยิงผู้หญิงเนี่ย ไอ้หมูหมากาไก่ที่ไหนก็ทำได้มึงไม่ต้องมีเก่งกาจเลยนักหนาหรอก หรือว่าการโจมตีทหารทีเผลอวางระเบิดในถนนเนี่ยมันไม่ได้เก่งกาจเลยนักหนาหรอก เพียงแต่ว่าพอภาพออกมาความรุนโหดร้ายหรือมีความสูญเสีย คนก็คิดว่าผู้ร้ายเนี่ยมีอำนาจฮึกเหิมใหญ่โต แล้วมันก็หลอกหลายๆคน และอย่างผมเรียนหลายครั้งแล้ว
ครับ
คนไทยเนี่ยถูกหลอกแล้วก็กระจายเพราะคนไทยพูดมาก ขี้โม้ขี้คุยเห็นอะไรมา ก็อยากบอกก็เอาภาพความสยดสยองของทหาร
ครับ
ของตำรวจที่ถูกกระทำโดยผู้ร้ายเนี่ยไปเผยแพร่ไอ้ เฟซบุ๊ก เนี่ยตัวดีครับ พวกคนที่เผยแพร่ภาพพวกนี้โง่ทั้งนั้น
ครับ
เป็นคนรักชาติโง่ๆซึ่งก็คือแนวร่วมของผู้ร้ายนั่นเอง
ครับ
การเผยแพร่ภาพโหดร้ายสยดสยอง ก็ทำให้ผู้ร้ายฮึกเหิมดีใจ มันก็คุยกันนี่เห็นไหมฝีมือข้าเห็นไหมตายเลย
ครับ
ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่เนี่ย ตกต่ำลงไป ครอบครัวของเจ้าหน้าที่เอาเวลาคนนี้จะถูกย้ายภาคใต้ลูกเมียก็บอกพ่ออย่าไปเลยหาทางเพ่นที่อื่นเถอะไปวิ่งเจ้านายอย่าไปเลยเพราะผู้ร้ายมันใจร้ายมากก็ทำให้ขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่เสียหาย ขวัญกำลังใจของประชาชนล่ะผู้ร้ายก็เลือกฆ่าแต่คนศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ข่มขวัญให้มีการแบ่งแยกศาสนากัน ปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นจากศาสนา คนอิสลาม คนพุทธนะไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือผู้ร้ายมันคือผู้ร้ายเราก็ต้องทำลายมันไป ถ้ามันไม่ยอมไม่ยอมวางอาวุธ ไม่ยอมอ่อนข้อ ก็ต้องทำลายริดรอนมันไปครับหรือเจรจาก็คือการการจำกัดพื้นที่หรือว่าให้มันเห็นความ ความถูกต้องควรจะดำเนินการอย่างไรแต่ผมขอย้ำเลยนะว่า สามจังหวัดภาคใต้เขาไม่ต้องการแบ่งแยกประเทศ
ครับ
ไม่เหมือนสก๊อตแลนด์ไม่เหมือนติมอร์ไม่เหมือนอีเรียนจายาเอาอย่างนั้นมาติดมามาเทียบเคียงไม่ได้หรือว่าพวกเชชเนียในสหพันธรัฐรัสเซียเขาต้องการแบ่งแยกเพราะว่าคนละเผ่าพันธุ์
ครับ
แต่สามจังหวัดภาคใต้เขาไม่ต้องการแบ่งแยกประเทศการแบ่งแยกพื้นที่เป็นข้ออ้างของผู้ร้ายที่พูดกันเท่านั้นเองไม่ใช่ความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่เลยแม้แต่น้อยครับ
งั้นประโยชน์ที่จะมีการพูดคุยสันติภาพตรงนี้เนี่ยท่านมองว่า ในแง่ของเชิงยุทธศาสตร์เกิดผลดีหรือไม่ดียังไง
ก็ก็ก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยมันก็มีการคุยกันอยู่เสมอ
ครับ
ระหว่างระดับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติแต่ว่ามันเริ่มโฉงฉางก็คือรัฐบาลก่อน
ครับ
ซึ่งนำโดยเจ้าทักษิณเนี่ยที่มันหนีไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เคย ลงไปภาคใต้ตอนที่หนีไปเมื่อคือปีสองปีนี้เองนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปหาผู้ร้ายจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็เป็นพลโทภราดร
ครับ
เขาก็ประกาศนโยบายในการเจรจาคนร้าย แต่เจรจาแบบมวยวัดคือว่าไปด้วยตัวและหัวใจมันเตรียมอะไรไปเลย
ครับ ครับ
ในขณะที่ก่อนจะเจรจาแต่ละครั้งผู้ร้ายจะประกาศมาตลอดฉันต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ฉันจะเอาห้าข้อ
ต้องการเงื่อนไข <laughs> ครับ
พูดให้มันเวอร์เข้าไว้ เหมือนกับว่าฉันถือถือไพ่เหนือกว่า
ครับ
เองมาไม่มีอะไรเลยเดินมาตัวเปล่าแทบจะแก้ผ้าแต่ผู้ร้ายเตรียมการอย่างดีมาตลอด ฝีมือกลยุทธ์มันคนละชั้นกันแล้วนะครับไม่เหมือนกับยุคนี้นะฮะยุคนี้เนี่ยคุณถวิลก็ดีคุณสมเกียรติก็ดี
ครับ อืม
เขาเป็นผู้ที่คร่ำหวอดมาเรื่องนี้มาก็คงจะวิธีการเนี่ยก็ต้องแตกต่างกันแน่นอนแหละแต่ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ทราบรายละเอียดหรอกครับ
ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ผมเชื่อถือในตัวคุณถวิลในตัวอดีตท่านรองเลขาคุณสมเกียรติที่มาช่วยงานเรื่องนี้อยู่
ครับ
ว่ายังไงก็ตามมีความรู้ความสามารถและมีความซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติมากกว่ายุคก่อนๆนี้ครับ
แต่และข้อสำคัญก็คือเรื่องสถานะของประเทศมาเลเซียก็มีการพูดไว้ชัดเจนว่าเป็นผู้อำนวยการความสะดวก
ใช่
ไม่ใช่คนกลาง
ครับ
ในเวลาที่มีการร้องขอว่ามาเลเซียขอให้เป็นคนกลางในการพิจารณาร่วม แต่เวลานี้เราประกาศโดยชัดเจนว่าเป็นผู้อำนวยการอำนวยความสะดวกเท่านั้น
ครับ มาเลต้องถนอมตัวหน่อย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเขาเป็นประเทศประเทศมุสลิม
ครับ
ถ้าเขาไปออกหน้าออกตากับไทยจีจ๋าก็คงจะถูกเขม่น ถ้าเขาไม่นั่นเลยก็ไม่ได้เพราะว่าผู้ร้ายอยู่ในเขตเขา
ครับ
อย่าลืมตอนที่ทักษิณเป็นเจรจาเนี่ยเข้าไปในเขตมาเลนะครับรัฐบาลมาเลเป็นคน ดำเนินการให้ เป็นการนำขึ้นไปแต่ว่าการที่เขาเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนนั้นน่ะก็ทำให้ฐานะของประเทศมาเลเซียเนี่ย
ครับ
ดีขึ้น
ครับ
ถือว่าเป็นประเทศที่คล้ายๆกับมีอาวุโสว่าเองตีกันนะมามาคุยเดี๋ยวฉันจะไกล่เกลี่ยให้ ก็ดูให้เหมือนว่าเป็นผู้ใหญ่
<laughs> ดูดี
ที่จะช่วยดูดีครับดูดีศักดิ์ศรีดี
ครับ
ในขณะที่ไทยก็ดูไม่ค่อยดีละเนื่องจากว่าต้องไปคุยกับผู้ร้าย ต้องไปอาศัยมาเล เขาเป็นคนตัวกลางเข้ามาก็ดูดูมัน มันได้ด้อยไปหน่อย
ครับ
ครับ
แต่รัฐบาลก็มีการพูดถึงวาระที่จะต้องไปเยือนประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ประเทศแรกที่จะไปก็คือจะไปที่ประเทศพม่า เพื่อหารือเรื่องการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษ และหลังจากนั้นก็จะไปที่มาเลเซีย
ครับ
การไปในคราวลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วประเทศไทยต้องมีท่าทีที่ดีกับเพื่อนบ้าน โดยชัดเจนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับคือเรื่องกรณีของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะยิ่งกับประเทศไทย
ครับ
ถ้าถ้าเราดูอย่างไม่มีอคติเลยเนี่ยเพราะเห็นว่าเราพร้อม ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกก็คือตั้งแต่เวียดนาม มากัมพูชาลาว
ครับ
ไทยแล้วก็ไปพม่า แล้วเราคุยกันเรื่องโครงการทวายมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนนะฮะแต่ว่าทวายในปัจจุบันนี่กลายว่าเสน่ห์ไปอยู่ที่จีนเพราะจีนนี่มาลงทุนให้ฟรีเยอะ
ครับ <laughs> ครับ
สร้างสนามกีฬาสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึกต่างๆให้ในขณะที่ของไทยแผ่วลงไปเพราะพ่อค้าไทยเรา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 ไม่มีรัฐบาลหนุนหลังเพียงพอและอีกประการหนึ่งก็คือทุนทุนเราจำกัด
ครับ
แต่ถ้าโครงการทวายเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การลำเลียงสินค้าจากอินโดจีนไปออกทะเลอันดามันเนี่ยจะดีขึ้นและเราก็เป็นเหมือนกับคนคุมเส้นทางเราก็เหมือนกับนายด่านอาจจะอาจจะได้ประโยชน์มากมายทีเดียวในการแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็มีฐานะที่ดูดี ถ้าเส้นทางระเบียงตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันก็ค่อนข้างสั้น ถ้าเปรียบเทียบเส้นทางสมัยโบราณที่มันยาวก็เส้นทางสายไหม
ครับ
จากจีนเข้าไปในยุโรปเลยเนี่ยมันไกลนั้นเส้นทางนี้มีความสำคัญอย่างสูงถ้าเราเราพัฒนาแนวแนวระเบียงเศรษฐกิจอันนี้ขึ้นมาให้มีความเข้มแข็งได้นะฮะฐานะของไทยก็จะเป็นศูนย์กลางคือเราเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วแต่ฐานะเราจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีแต่ผลดีเพียงแต่ว่าเราต้องออกมาตรการควบคุมที่ที่ที่รัดกุมเพียงพอว่าเราจะได้ประโยชน์ยังไงแล้วเราป้องกันการเสียประโยชน์ยังไงเท่านั้นเอง
งั้นนอกเหนือจากเรื่องความมั่นคงด้านเศรษฐกิจเราก็จะทำให้เกิดความมั่นคงในฐานะเป็นศูนย์กลางภูมิภาค
ใช่ครับครับ
และเวลานี้มีการพูดถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ห้า แห่งที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนและภาครัฐเสนอ ต่อสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ โดยร่วมกันศึกษามีอยู่ ห้า ห้า แห่ง ก็คือ หนึ่ง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ริมชายแดนไทยกับประเทศพม่า อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งติดกับกัมพูชา จังหวัดมุกดาหารติดกับลาว แล้วก็อำเภอสะเดาที่ติดกับมาเลเซีย ห้า ห้าแห่งนี้เป็นเขตเศรษฐกิจซึ่งเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือพวกท่าแห่งนี้มันเป็นเป็นประตูติดต่ออยู่นานแล้วนะฮะยกตัวอย่างอย่างแม่สอด
ครับ
แม่สอดเนี่ยค้าขายกับพม่ามานานทีเดียว
ครับ
อยู่ในจังหวัดตาก แต่ว่าพรมแดนแม่สอดเนี่ยก็จะเปิดเปิดปิดปิดตามนโยบายของรัฐบาลช่วงไหนที่
ครับ
รัฐบาลไทยเปลี่ยนแปลงและมีท่าทีไปวุ่นวายกับประเทศพม่า ยกตัวอย่าง ในยุครัฐบาลประชาธิปัตย์พม่าไม่ชอบ
ครับ
พม่าจะปิดพรมแดนอยู่ตลอดเวลาเพราะเราจะ รัฐมนตรีในยุคนั้นก็เข้าจะไป เป็นมุสลิมใช่ไหมฮะรัฐมนตรีของ
ครับ
ของประชาธิปัตย์นะท่านคงนึกชื่อออกแหละ ก็เข้าไปไปตำหนิพม่าว่าใช้นโยบายรุนแรงต่อพวกคนมุสลิมบ้างชนกลุ่มน้อยบ้าง
อืม ครับ
แม้แต่พวกโรฮิงญาเนี่ยปัจจุบันก็ยังโดนพม่าอัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่รัฐรัฐบาลไทยบางยุคเนี่ยก็เข้าไปวุ่นเรื่องภายในหรือว่าไปตำหนิเรื่ององซานซูจีเป็นต้นเนี่ยซึ่ง
ครับ
ซึ่งพม่ามันผิดมันก็ผิดแล้วมันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรหรอกแต่ว่าเรื่องในประเทศมัน
ครับ
แล้วเราทำอะไรไม่ได้ก็อย่าไปยุ่ง
ครับ
<laughs> ไม่อย่าไปยุ่งฮะเราจะไปวิจารณ์ในเรื่องของเขาเราก็ต้องดูเรื่องผลประโยชน์ของเราเป็นหลักบางช่วงพม่าไม่พอใจพม่าปิดพรมแดนหกเดือนก็มีนะที่แม่สอดนี่เกิดขึ้นประจำเลยครับ
ครับอืม ครับ ในกรณีของอรัญญประเทศนี่คือเป็นเป็นจังหวัดที่ติดอยู่กับกัมพูชารวมถึงอำเภอคลองใหญ่ที่จังหวัดตราดด้วย
ครับคลองใหญ่ก็เป็นเขตพื้นที่ของก็พื้นที่ติดกันเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนหลักเขตหลักสุดท้ายที่จังหวัดตราดเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันกินไปถึงอาณาเขตทางทะเลเลย
ครับ
ครอบคลุมเกาะกูดอะไรต่างๆไป ซึ่งก็ตอนนี้ก็มีปัญหาขัดแย้งอยู่เพียงแต่ว่าถ้ายังไม่
ครับ
ยังไม่ตีกันก็ทำเป็นเฉยๆไปนะทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ฟาดกันมาเมื่อนั้นส่วนเรื่องมุกดาหารแล้วก็มีแผนที่จะเราทำสะพานเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เชื่อมกับฝั่งนู้นเนี่ย ตลาดทางชายแดนก็มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นคือปกติมันมีอยู่แล้วทั้งนั้นทั้งห้าแห่งนี้เพียงแต่ว่าถ้าเรามีการกำหนดนโยบายที่ดีและ ห้าแห่งนี้จะบูมมากขึ้นเพื่อรองรับการเปิดเสรีอาเซียนด้วยแล้วก็การขยายการติดต่อค้าขายระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
ครับ ทีนี้การการทำใบอนุญาตต่างๆในเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองผ่านไปผ่านมาทั้งหลายเนี่ยวันนี้ปัญหาไปอยู่ที่ดุลพินิจเจ้าหน้าที่
ครับ
ในบางครั้งก็จะกลายเป็นปัญหาในเรื่องของคนหลบหนีเข้าเมือง แล้วก็ส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเข้าไปด้วย นโยบายในเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองควรจะอยู่ที่ใคร
ตอนนี้คนรับผิดชอบก็ต้องสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองว่าสตมใช่ไหมฮะสตมขึ้นอยู่สตช
ตำรวจแห่งชาติครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ระบบเราเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมทราบมาแม้แต่ กระทรวงแรงงานกับสตม
ครับ
แก้สตมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย ไม่สามารถจะลิงก์คือลิงก์ข้อมูลกันได้
ข้อมูลครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจ แต่ว่ามันเป็นคนละหน่วยงานกันก็ยังพอถูถ่าย
ครับ
แต่แม้แต่หน่วยงานเดียวกันเช่นตำรวจท่องเที่ยวกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ครับ
ข้อมูลก็ยังเข้ากันไม่ได้
ครับ
ซึ่งอันนี้น่าตกใจเพราะอยู่ในสตชด้วยกันแท้ๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ข้อมูลที่มันคือความจำเป็นจะต้องแชร์เนื่องจากว่ากระทรวงแรงงานก็ต้องทราบว่าคนเข้าเมืองเป็นใครใครมันหลบหนีมาอยู่ในนี้บ้างเนี่ย
ครับ
ซึ่งถ้าหากถ้าหากกลัวความลับจะรั่วไหลก็กำหนดไประบบไอ้คอมพิวเตอร์มันก็มีมีวิธีการของมันอยู่แล้ว
ครับ
ที่จะจำกัดการเข้าถึงได้แต่ถ้าตราบใดที่เราไม่มีฐานข้อมูลที่ ที่มั่นคงและครอบคลุมเพียงพอเนี่ย จะมีปัญหามากโดยเฉพาะยิ่งเรื่อง อาชญากรรมข้ามชาติการก่อการร้ายสากลการหลบหนีเข้าเมืองแรงงานต่างด้าวและไอ้การค้ามนุษย์
ครับ
ทุกอย่างมันอยู่ในระบบฐานข้อมูลหมดเลยถ้าเราวางไว้อย่างดีเนี่ยเราคงไม่ถูกจัดเป็น tier สาม
ครับ <chuckles>
จนปัจจุบันนี้ครับเพราะเรื่องค้ามนุษย์ในเมืองไทยเป็นเรื่องใหญ่
ค้ามนุษย์ครับ ครับ
ไอ้ลูกเรือพม่าถูกจับลงเรือประมงไปหกเดือนมีปัญหามากก็ฆ่ามันทิ้งน้ำไปเลยหรือบางทีลูกเรือพม่าจลาจลจับไต้กงโยนทิ้งน้ำอีกอะไรอีกตรงนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอดเลยครับ
ครับ ทีนี้ความมั่นคงในด้านการดูแลบุคลากรที่ พลเมืองที่ย้ายกันไปย้ายกันมาเนี่ย ถ้าในยุโรปเองเขามีการกำหนดเส้นเขตแดนชัดเจน มีการทำทะเบียนทั้ง ทั้ง ทั้งยุโรป แต่ประเทศไทยในเรื่องเหล่านี้ยังไม่มีความชัดเจนมากพอ แล้วก็พยายามจะเร่งเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ย
เราไม่พร้อมครับ
ครับ อืม
อย่างเรื่องบุคคลสองสัญชาติเนี่ยเอาดูง่ายๆไทยมาเลเซีย
ครับ
พูดกันมา ยี่สิบ ปีแล้วนะยังจำกัดไม่ได้เลยเพราะว่าปกติแล้วมันไม่ควรมีคนสองสัญชาติ
ครับ
เองต้องเลือกเอาอันใดอันหนึ่งแต่ว่าในภาคใต้นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โจรภาคใต้มันไปมาระหว่างพรมแดนได้เพราะมันมีพาสปอร์ตสองประเทศเป็นพลเมืองของทั้งสองประเทศอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ฮะ
ครับ ครับ แสดงว่าฐานข้อมูลในยุโรปเองนี่เป็นฐานข้อมูลที่เขาสามารถเชื่อมกันได้เป็นฐานข้อมูลเดียวกันแล้ว
ครับ คือเขาเขายอมรับกลืนกลายได้มากกว่า
ครับ
เขาไม่มีความแตกต่างกันมากและเทคโนโลยีมันพอๆกันของเราไม่ใช่ของเรามันต่างระดับกันเยอะ
ถ้าถึงเวลานี้การจะเปิดประชาคมอาเซียน ท่านมองว่าสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดเวลานี้คืออะไร
ความพร้อม
ครับ อืม
<laughs> ผมดูแล้วเรายังไม่พร้อมทั้งเรื่องคนเรื่องการศึกษาเรื่องวัสดุอุปกรณ์เรื่องระบบระเบียบวิธีการบริหารจัดการเรื่องยุทธศาสตร์ในแต่ละด้าน
ครับ
ซึ่งซึ่งเรายังไม่พร้อมเลยอยู่ๆเรารับภารกิจมาทั้งที่เรายังไม่เตรียมตัวพอดี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นรัฐบาลชุดนี้ซึ่งมาจากคสช.ซึ่งพยายามจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเนี่ยควรจะมีคณะอะไรสักคณะหนึ่งไหมครับขึ้นมาทำเรื่องเหล่านี้โดยตรง
ต้องให้สมชแหละครับเป็นแม่งานนะฮะแล้วก็
ครับ
ยกยกขึ้นมาพิจารณาว่า จุดอ่อนเราอยู่ตรงไหน
ครับ
ในระยะเวลาอันเร่งด่วนนี้เราควรจะต้องทำอะไรและระยะกลางระยะยาวจะต้องทำอะไรที่ชัดเจนในแต่ละด้านแต่ปัญหาหนึ่งก็คือว่าข้าราชการเราไม่ค่อยอยากจะเสนอเราผมผมรับราชการมานานผมก็จะเข้าใจ
ครับ ครับ อืม
คือถ้านายไม่สั่งมากูเฉยๆดีกว่าถ้าเสนอขึ้นไปเดี๋ยวไม่ผิดหู นายจะไม่พอใจ
ครับ
หลายคนคิดอย่างนี้ ดังนั้นทำให้งานที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยกลับไม่ไม่ไม่เต้นเท่าที่ควรปล่อยมันไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ไอ้เว็บไซต์จาบจ้วงสถาบันถ้า
ครับ
ไอ ซีทีมันทำงานเข้มแข็งเนี่ยมันจะมีได้ยังไงจะอ้างว่ากฎหมายไม่พอเองก็แก้กฎหมายเนี่ยมันจะยากอะไร
ครับ ครับ
มันจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เบื้องสูงนี่เองปล่อยมันได้ยังไงเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังมีแยะไอ้พวกเสื้อแดงที่บ้าบอคอแตกมันก็ยังแอบมาแงบแงบแงบอยู่เหมือนกับหมาแอบอยู่ใต้ตุ่มมันยังไม่ตายต้องไม่กวาดไล่มันออกมาจากซอกตุ่มแล้วตีมันให้ตายนะฮะมีนั้นมันก็ออกมาแงบแงบอย่างนี้แหละครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในฐานะที่รัฐบาลชุดนี้ก็มีความตั้งใจที่จะทำเรื่องเหล่านี้ แล้วก็วางเงื่อนไขในการที่จะส่งต่อภารกิจไปให้รัฐบาลพลเรือน ถ้าจะต้องดำเนินการภายในระยะสั้นๆเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนเนี่ย มองในแง่ของคนทำงานในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี ท่าทีประเทศไทยจะต้องออกมารูปแบบไหนครับ
ก็คืออย่างที่บอกครับต้องเตรียมความพร้อมและให้เรามั่นคงเสียก่อน
ครับ
อย่ารีบส่งเลยครับ <laughs> ท่านอยู่ไปนานๆเถอะไอ้รัฐมนตรีไอ้พลเรือนมาเนี่ยก็พินาศอีกแล้วครับ
ครับ คือทำทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อน
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า เราต้องการรัฐบาลอภิชนาธิปไตยคนจำกลุ่มน้อยที่มีความรู้และมีความซื่อสัตย์
อ่า ครับ
เราไม่ต้องการการเลือกตั้งจากคนกลุ่มมากมาซึ่งมันเลอะเทอะเหมือนที่เราเคยเจอมาแล้ว
ครับ
เห็นถ้าเรายังไม่พร้อมท่านกรุณาอย่าเพิ่งปล่อยอำนาจเลย
ครับ
ปล่อยไปเมื่อไหร่ประเทศก็จะดิ่งลงเพราะว่ามันยังไม่ติดลมอ่ะว่าวเรายังไม่ไม่กินลมอ่ะถ้ามันกินลมเสร็จแล้วมันก็ลอยไปเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้อย่าอย่ารีบว่าเออเราเออลมยังไม่เข้าเลยว่าวยังไม่ลอยพอท่านจะปล่อยแล้วเนี่ยอย่าพึ่งเลยครับ
ครับ
เสียดายเพราะเราขึ้นไปสูงแล้วนะฮะ
<laughs> คือ คือจริงๆแล้ววันนี้ถึงจุดที่ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับรู้สึกพอใจ
ก็อยากให้ดำเนินการไปอีกสักระยะหนึ่ง
ครับครับ
ท่านจะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ฝากว่าขอความกรุณาได้สนับสนุนรัฐบาลนะครับเพราะว่าหลายหลายท่านในในคณะรัฐบาลผมก็พอรู้ประวัติบ้างรู้จักบางท่านมามากเขามีความเจตนาดีแต่อย่าลืมนะครับว่าข้าราชการรู้จักกันหมดจะไปเกี่ยงอะไรคนนี้เคยทำงานกับคนนั้นคนนั้นเป็นคนไม่ดีท่านคนนี้ไม่ดีด้วยอะไรอะไรเถอะข้าราชการผู้ใหญ่เขารู้จักกันหมดให้เวลาแต่ไงก็ตามถ้าเจอข้อไม่ดีก็ต้องฟันให้จมดิน
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะจะช่วยกันหนุนกันอุ้มชูกันเข้าไปดีแล้วครับอย่างกรณีของราคาไมโครโฟนอะไรเนี่ยราคาแสนสองแสนเนี่ยที่มีคนตั้งตั้งประเด็นขึ้นมาเนี่ยได้มีการตรวจสอบนี่แหละคือสิ่งดีของของสื่อแล้วก็รัฐบาลที่เขาให้เสรีภาพอิสรภาพเนี่ย <laughs> ท่านสามารถวิจารณ์เขาได้เรื่องไมโครโฟนเรื่องอะไรก็เพราะเขาให้อิสรภาพเสรีภาพถ้าเผด็จการจริงๆอย่างที่ไอ้พวกผู้ร้ายมันพยายามใส่ไฟท่านพูดไม่ได้หรอก
ครับ
นะอันนี้ก็คือข้อข้อดีของเขาอยู่แล้วครับ
และนี่คือคุณค่าที่สำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินในยุคนี้นะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ใช่ครับครับผมครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยจะต้องช่วยกันศึกษาและก็ถอดบทเรียนเพื่อให้เราเห็นบทบาทในฐานะที่เราเป็นพลเมืองในฐานะที่เป็นประชาชนในการทำหน้าที่นะครับ ท่าทีของประเทศไทยต่อนานาอารยประเทศ ท่าทีของประเทศไทยในการที่จะต้องปกป้องตนเองเป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะต้องช่วยกันศึกษาและทำหน้าที่ วันนี้เวลาของรายการหมดลงนะครับ ผมได้เลิกหมื่นนานและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทย ท่านพลตรีดรอนุชาติ บุนนาคต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ